สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมันโคตร WORK EP 4 Podcast นี้จะทำให้ทุกคนได้พบกับเรื่องราวดีๆ ฟังสบายๆ เกี่ยวกับชีวิตการทำงานจากพวกเรา HR AMARIN ค่ะ เคยคิดไหมคะว่าวันหนึ่งคุณเข้าโซเชียลมีเดียทั้งหมดกี่ชั่วโมง ตื่นนอนมาสิ่งแรกที่คุณทำก็คือการหยิบมือถือมาเช็คโซเชียลหรือเปล่านะ หรือชอบที่จะอัปเดตข่าวสารใน Twitter เลื่อนฟีด Facebook ทำอะไรก็ต้องลง IG Story ให้เพื่อนๆในโซเชียลดูตลอดใช่ไหมคะ หรือมีอาการรู้สึกกังวล จิตตกกับคอมเมนต์ หรือประเด็นสังคม แม้กระทั่งรูปภาพ หงุดหงิดกับบางเรื่องที่อาจไม่เกี่ยวข้องกับตัวเรา และแน่นอนในสถานการณ์โควิด -19 ก็อาจทำให้คุณเข้าโซเชียลมีเดียมากกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ส่งผลกับคุณโดยไม่รู้ตัว ไม่แน่คุณอาจกำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงที่เรียกว่า Socialism ก็ได้นะคะ วันนี้ HR AMARIN มี 5 วิธี Social Detox กำจัดสารพิษติดโซเชียลแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงได้ยินหรือรู้จักกับคำว่า Detox กันมาบ้างแล้ว Detox คือการเอาสารพิษออกจากร่างกายเพื่อให้สุขภาพดีขึ้น ส่วนการทำ Social Detox ก็คือการบำบัดอาการเสพติดการใช้โซเชียลมีเดียที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจ จนเกิดความทุกข์ ความเครียด ลามมาถึงร่างกายและการใช้ชีวิตประจำวัน จึงต้องทำการบำบัดอาการเหล่านี้ เพื่อให้สภาพจิตใจกลับมาสดใสและสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ จะมีวิธีการอย่างไร ต้องทำอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 ปิดการแจ้งเตือน และลบแอปพลิเคชันจากโทรศัพท์มือถือ คุณอาจเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการปิดการแจ้งเตือนข้อความต่างๆ บนหน้าแอป โดยเฉพาะโซเชียลมีเดีย เพราะจะทำให้ถูกรบเร้าความสนใจน้อยลง หรือแม้กระทั่งนาฬิกาปลุกก็ไม่ควรตั้งปลุกบนมือถือ เพราะถ้านำมือถือไว้ข้างเตียง ก็จะหลีกเลี่ยงการยุ่งเกี่ยวกับมือถือได้ยาก เพราะนั่นอาจเป็นสิ่งล่อใจให้คุณหยิบมาเปิดก่อนเข้านอน หรือตอนตื่นนอนได้ง่ายค่ะ ถ้าการปิดแจ้งเตือนยังไม่พอ ลองเพิ่มเลเวลขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ด้วยการลบแอปพลิเคชันที่ไม่ใช้ หรือไม่ค่อยได้ใช้ ไปให้เหลือแค่ที่จำเป็นเท่านั้น หรืออาจควบคุมการเล่นแค่บางแอปพลิเคชัน วิธีนี้จะทำให้การแจ้งเตือนน้อยลง ซึ่งเป็นตัวการสำคัญทำให้เราเกิดอาการเสพติด ลองนับ 1 2 3 ฮึบแล้วลบดูนะคะ วิธีที่ 2 งดหรือลดการเล่นโซเชียล งดในที่นี้ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าลดเล่น 100% แต่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เพราะแน่นอนว่าในชีวิตประจำวัน เรายังต้องติดต่อสื่อสารกับคนภายนอก และยังต้องรับรู้ข่าวสารอยู่ เพียงแต่อาจจะจำกัดเวลาการเล่น หรือแค่ลดการใช้โทรศัพท์เท่านั้นเอง เช่น การอัพรูปหรือโพสต์ข้อความ การเสพสื่อข่าวสารต่างๆ อาจจะจำกัดเวลาเล่นว่า วันนี้เราสามารถเล่นได้แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ห้ามเกินนี้นะ วิธีที่ 3 โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้มากขึ้น บางครั้งในโลกออนไลน์ เราดูสนิทกับคนนั้นคนนี้ แต่ในโลกความเป็นจริง เรากลับแทบไม่เคยพูดคุยกันเลยด้วยซ้ำ จากรายงานพบว่า คนที่ใช้เวลากับโลกออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ มักจะรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากกว่าปกติ ถ้าลองสังเกตกันดีๆ ในวันที่เราไปโฟกัสกับโซเชียลมีเดียมากเท่าไหร่ วันนั้นจะเป็นวันที่เราเหงามากกว่าปกติจริงไหมคะ HR Amarin อยากแนะนำว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้พบปะเพื่อนฝูง หรืออยู่กันกับครอบครัว ให้ลองวางมือถือลงดูบ้าง จะโฟกัสกับคนตรงหน้ามากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น แบ่งปันเรื่องราวต่างๆที่ได้เจอมา ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆก็ได้ค่ะ วิธีที่ 4 หากิจกรรมที่ตัวเองชอบให้เจอ บางครั้งเราอาจมีความรู้สึกที่ว่าไม่รู้จะทำอะไร เลยทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับโซเชียลมีเดีย จนกลายเป็นว่าเรากำลังเสพติดมันอย่างดื่มด่ำ ซึ่ง HR Amarin ขอแนะนำเลยว่าอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังออกห่างจากโซเชียลมีเดีย คือการหากิจกรรมที่ชอบทำ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยว การอ่านหนังสือ การดูหนัง หรือไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นเล่นกีฬา สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราหลุดโฟกัสจากโลกออนไลน์ กลับมาสู่ความเป็นจริงมากขึ้น ช่วยเบี่ยงความสนใจไปได้เป็นอย่างดี และมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ วิธีที่ 5 เสพติดเรื่องดราม่าให้น้อยลง อีกหนึ่งปัญหาของโลกออนไลน์ คือการที่เราใช้ความรู้สึก ใช้อารมณ์เข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องราวเหล่านั้นมากขึ้น บางคนหมกมุ่นจนถึงขั้นจิตตกนอนไม่หลับ คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองกันดูนะคะ ช่วงไหนที่มีเหตุการณ์ร้ายแรง หรืออะไรที่ดราม่าขึ้นมา เมื่อเราเสพข่าวไปเยอะๆ บางครั้งก็อาจทำให้เราเกิดอาการเครียดโดยไม่รู้ตัว ทางที่ดีคือ เมื่อเราอ่านข่าวหรือรับรู้เรื่องราวใดๆมา ขอให้มันจบลงที่ตรงนั้น อย่าเก็บเอามาคิดต่อให้เป็นอารมณ์ และที่สำคัญ พยายามมองหาความรู้หรือใจความสำคัญให้เจอค่ะ แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเสพข่าวอย่างมีสติ ท้ายสุดนี้ โลกออนไลน์มีทั้งประโยชน์และโทษ หากเรารู้จักใช้อย่างพอเพียง และไม่ยึดเอาสิ่งที่เห็นในโซเชียลมาควบคุมการใช้ชีวิตของเรา ควรกำหนดขอบเขต เพื่อที่จะไม่ส่งผลกระทบตามมาภายหลัง คิดซะว่าโซเชียลมีเดียนั้นเป็นแค่ช่องทางในการรับสื่อช่องทางหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มให้ความสำคัญกับโซเชียลมีเดียมาเป็นอันดับแรกในชีวิต ก็อาจจะถึงเวลาที่เราจะต้อง Social Detox หยุด พัก จำกัดการรับรู้ข่าวสารต่างๆ ลดการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์ให้น้อยลง และหันมาใส่ใจคนรอบข้างให้มากขึ้น และคุณผู้ฟังจะมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ครั้งหน้า HR AMARIN จะมาเสนอเรื่องราวดีๆ อะไรให้คุณผู้ฟังอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง Channel HR AMARIN Official และติดตาม Facebook Fanpage jobamarin พร้อมกด See First ไว้นะคะ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าพิเศษต้องใส่ไข่ ถ้าใส่ใจใส่แมสนะคะ รักษาสุขภาพเว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ HR AMARIN เป็นห่วงนะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับมันโคตร WORK EP 5 สวัสดีค่ะ